สวัสดีจ้า เบิ่งนี่หยังนี่ เราจะทำการ เลี้ยงปลาหรดนะจ๊ะ ปลาหรดไม่ไข่ เฮ็ดจังได
นี่นี่นี่เอาไว้น้ำหมูนี่
อื้ออื้ออื้อ นี่ เลี้ยงปลาหรด ตัวนั้นลอยไปแล้ว
แต่ว่าบ่อนี่บ่ห้อยตายเลย
บ่เป็นหยังดอก เลี้ยงปลาหรด
บ่ห้อยครับบ่เคยจะเปียก
มีผักก้านจอง มีบัว น้ำใสแห้งเด้อจ้ะเด้อ ไปเบิ่งเด้อ มันมีแหนเป็ดนะน้ำมันก็เลยใส บ่ออนุบาลปลาหลดนะจ๊ะ ไปแล้ว ลอยไปแล้ว ให้เบิ่งน้ำน้ำใสให้